สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้เราก็จะมาที่วัดกุยบุรีนะครับ มาให้ท่านได้ศึกษา รูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรีปีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อในกุฏนั้น เป็นพระในสมัยโบราณนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ หลวงพ่อทวดเกิดในปีพ.ศ. 2125 นะครับ เกิดก่อนตั้งกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ หลวงพ่อเปี่ยม วัดกระหลักเกิดหลัง ตั้งกรุง200 ปีเหมือนกันนะครับ ตั้งกรุง2325หลวงพ่อเปี่ยมเกิด2425นะครับ หลวงพ่อในกุฏ ก็เป็นพระที่เกิดปลายสมัยอยุธยา นะครับ บวชราว ปีพ.ศ. 2325นะพ.ศ. 2325ท่าน ได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว สำหรับสมเด็จโต นะ เกิดหลังตั้งกรุงประมาณ6 ปี นะสมเด็จโตเกิดพ.ศ. 2331นะครับ ดังนั้น ประวัติก็คือ หลวงปู่ทวดนี่เกิดก่อน นะครับแล้วก็มา ช่วงตั้งกรุงนะ ช่วงนี้หลวงพ่อในกุฏบวช แล้วก็หลังจากนั้น สมเด็จพระพุทธยานโตก็ ท่านเกิดนะครับ เกิดหลังตั้งกรุง6 ปีแล้วก็200 ปีต่อมาหลวงพ่อเปี่ยมก็เกิดนะปี2425นะครับ ครับวันนี้ จะมาให้ท่านได้ศึกษา รูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อในกุฏปีพ.ศ. 2500 นะครับ ซึ่ง สร้างไว้อย่างสวยงามนะครับดังนั้น เราจะได้มาศึกษาว่า มีวิธีการ ดูอย่างไรนะครับ ครับวันนี้จะพาท่าน มาให้ท่านได้ศึกษานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อในกุฏปีพ.ศ. 2500 นะครับ วัดกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลวงพ่อในกุฏนั้น วิธีการดูนะครับ ดู โดยทั่วไปนะขนาดนะครับขนาด ความสูงประมาณ2เซนนะ2เซนติเมตร ความกว้างประมาณ1เซนนะครับ เป็นรูปหล่อที่ มี ขนาด เล็ก เหมาะสำหรับ พกพาติดตัวนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ แกะได้สวยงามกว่าทุกรุ่น นะครับ มีหลวงพ่อในกุฏนะครับดูรวมๆก่อนนะครับ แล้วก็นั่ง บนบัวเล็บช้างนะครับ ด้านล่างเขียนว่า หลวงพ่อในกุฏ นะหลวงพ่อในกุฏ นะครับ สูงประมาณ2เซนนะกว้างประมาณ1เซนนะครับดูขนาดให้ถูกต้องก่อน จากนั้นมาดูรายละเอียดนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับ ดูด้านบนลงมานะครับ ดูที่เม็ดตาของท่านนะครับ รุ่นนี้ จะมีเม็ดตายาวนะครับ เม็ดตายาวๆสองข้างเลยนะครับ เม็ดตายาวไว้ก่อนนะครับเม็ดตายาวกว่าทุกรุ่น นะ แกะใบหน้าได้สวยงามนะครับแกะใบหน้าได้สวยงาม มีพระกันหรือหูนะครับ หู ขนาดที่มองเห็นได้ชัดเจน นะครับบางรุ่นก็มองไม่ชัดนะครับรุ่นนี้มองเห็นได้ชัดเจน ใหญ่นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ จากนั้นดูลงมานะครับ ก็จะมาถันนะครับถันของท่านนี้เป็นจุดนูนเด่น ตั้งจุดนูนเด่นเลยนะครับพระถัน นะครับ จุดนูนเด่น นะครับ จากนั้นมาดูสังคตินะครับสังคติยาวพาดลงมานะครับพาดลงมานะครับทางนี้ก็มีรอยเฉียงขึ้นนะครับ ตรงใต้สังคตินะสังคติเป็นหางแซงเซลนะครับใต้สังคติเป็น บุ๋มลงไปนะครับเป็นหลุมลึกลงไปนะครับมีทุกองค์นะครับเป็นตำหนิในพิมพ์ บุ๋มลึกลงไปนะครับ นะมีพระถันเนื้อนมนะครับ เด่นนูนขึ้นมานะครับเป็นเม็ดนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตั้งที่เป็นหางแซงเซลนะมีจุดบุ๋มลงไปนะครับ นะแขนนะดูแขนการหักศอกของแขนนะครับ ดูมือนะครับ มือท่านนะเป็นก้ามปูนะฮะ เป็นก้ามปู นะครับ ชนกันนะครับ นิ้วจะชนกัน นะนิ้วจะชนกันนะสังเกตนะครับ ด้านล่างนี่ นะครับประสานกัน ด้านบน ชนกันนะตรงนี้เป็นจุดนะครับเป็นจุดหลุมลึกลงไป นะเป็นจุดนะรุ่นอื่นจะไม่มีแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ นะ ตาขีดยาวตรงนี้เป็นหลุมนะครับ ตรงนี้เท้านะครับเท้า นะของท่านติดชัดเจนนะครับด้านนี้นะครับ นะติดชัดเจน นะเท้าขวานี้นะครับ ขัดสมาธิขวาทับซ้าย ครับ อันนี้ก็ลาดลงไป มาดูบัวนะครับ อันนี้เป็นบัวเล็บช้าง นะเป็นบัว ในระหว่างบัวนี่มีขีด นะ จะมีขีดนะครับ รุ่นนี้จะมีขีด ดูจำบัวให้แม่นนะครับมีเส้นใต้ฐาน บัวเล็บช้าง ช่องเว้นวรรคนี้จะมีขีดเส้นตรงลงมานะครับ เป็นบัวเล็บช้าง ด้านล่างนี่เขียนว่า หลวงพ่อในกุฏนะตัวหนังสือสวยงามนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อในกุฏนะ จะมีเส้นนะจะมีแกะเส้นต่อ เส้นต่อกันนะครับไม่ได้แกะทีเดียวนะครับ หลวงพ่อในกุฏนะ เส้นจะแกะต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ แกะต่อประดิษฐ์หน้าประดิษฐ์เป็นคำว่าหลวงพ่อในกุฏนะเป็นตัวหนังสือสวยงาม นะครับเป็นตัวหนังสือสวยงามนะครับ ตอนนี้มาชมด้านหลัง นะครับมาชมด้านหลัง นี่ด้านหน้านะครับ มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เหมือนกับภาพปั๊มโดยทั่วไปนะครับ ภาพปั๊มโดยทั่วไปนะครับ บริเวณ ศีรษะนะหรือเศียรนะศีรษะ นะครับกลมๆนะครับ มีสังกะสีพาดลงมานะครับมีเส้นขอบขึ้นชัดเจน นะครับ มาเป็นรูปรอย ลำตัวท่านนะครับ อันนี้ไม่มีขีดนะครับแล้วก็จะมาบัวเล็บช้าง แล้วก็มีช่องว่างแล้วก็จะมามีฐาน นะครับตอนนี้ดูทีละจุด อันนี้จะเป็นเสียงกลมเลยฮะเสียงกลมๆนะครับ ใบหูนะครับ เป็นใบหูแบบ ปั๊มนะครับปั๊ม นะใน ใบหูนะครับ ในใบหู ถ้าดูชัดๆนะครับ ในใบหูนี่ จะเป็นเส้นรัศมีนะครับจะปั๊มนะเป็นลักษณะปั๊มนะครับ ปั๊ม นะครับ นะครับเส้นสายนะครับรุ่นนี้มีลมดำนะครับ เป็นลมดำมาจาก ที่โรงงานทำนะครับ ลมดำมาเลยนะครับปั๊มและลมดำมาเลยนะครับ นะเป็นบัวเล็บช้างนะมีสังกตินะ อันนี้เป็นบัวเล็บช้าง อันนี้เรียบนะครับ ฐานด้านล่างนี่สูง เรียบ นะครับ เรียบ นะมีรอยปั๊ม นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านล่างเป็น ภาพปั๊ม นะ ปั๊มมีรอยเก็บตะไบนะครับ มีรอยเก็บตะไบนะครับ อันนี้เป็นรอยเก็บตะไบ นะมีรอยเก็บตะไบ นะครับมีรอยเก็บตะไบด้านข้าง นะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ บริเวณเศียรหรือศีรษะก็จะมีรอยตะไบนะครับ จะมีรอยตะไบ นะครับ ด้านข้างมีรอยตะไบ นะครับ ด้านฐาน นะครับ เป็นรอยตัวตัดปั๊มนะครับ ตัวตัดปั๊มเป็นเส้นนะเป็นเส้น เป็นตัวตัดปั๊มเป็นเส้นๆนะครับ พอมองเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้น นะครับ นะครับ ตอนนี้ลองมาดู รอบๆองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จำด้านหน้านะครับให้แม่น นะครับเอกลักษณ์ก็คือ ตามีขีด ตั้งคติแซงเซล เป็นรอยปุ่ม มือประสานเป็นก้ามปู บัวเล็บช้าง ระหว่างบัวมีขีดนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าหลวงพ่อในกุฏสวยงามนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ หูปั๊มนะครับ มีตังกติลงมานะครับอันนี้เป็นรูป เข้ารูปนะปั๊มเข้ารูป อันนี้ไม่มีเส้นนะครับ แล้วก็มามีบัวเล็บช้าง นะครับแล้วก็มามีฐานนะครับ มีฐาน ด้านข้าง นะครับ จะพบมีรอยแต่งนะครับ นะมีรอยแต่ง ด้าน เสียนก็มีนะครับ ด้านข้างนี้ก็มีนะครับ ด้านข้างนี้มีรอยแต่งสบายนะครับ ด้านข้าง มีรอยแต่งสบายแล้วก็มาดูฐานนะครับ ฐานก็ มีรอยปั๊มนะครับเป็นเส้นๆนะครับ ก็ท่านก็หา ของแท้ศึกษาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสะสม ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการศึกษารูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อในกุฏิปีพ.ศ. 2500 ถ้าท่านชอบ โปรดช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป พบกับผมไพโรจน์ประจวบในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ